ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันได้เงินเยียวยา 5000 บาทวันไหน เช็คได้ทันที สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้ยังตามติดมาตรการเยียวยา 5000 บาท เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยอยู่นะครับ วันนี้มีวิธีการเช็คสถานะของเราว่าอยู่ถึงขั้นตอนไหนแล้ว ก่อนจะไปรับฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวนี้กันได้เลยครับ เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com เปิดให้ประชาชนตรวจสอบสถานะ รับเงินเยียวยา 5000 บาท เช็คสถานะขั้นตอนไหนได้ด้วยตนเอง แหล่งข่าวจากสนุกมันนี่กล่าวว่า เชื่อว่าผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วก่อนหน้านี้อยากจะทราบว่าตนเองจะมีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5000 บาทหรือไม่ และตอนนี้สิทธิ์ดังกล่าวอยู่ในตอนไหนแล้ว ครบกำหนดการตรวจสอบเร็วสุด 7 วันทำการแล้วหรือยัง เราจึงได้เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันที่เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ให้ทันที ล่าสุดเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ได้เปิดออปชันเพิ่มเติมด้วยการเพิ่มปุ่มตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมาตรการเยียวยา ซึ่งผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วนั้น สามารถตรวจสอบสถานะได้ด้วยตนเอง ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันรับเงินเยียวยา 5000 บาททำได้ง่ายๆ ได้ด้วยตนเอง ลองทำดูนะครับ ระหว่างฟังไปด้วย ชมไปด้วย ก็สามารถลองทำไปด้วยได้เช่นเดียวกันทำตามขั้นตอนตามนี้เลยครับ ข้อ 1 เข้าไปที่เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com หลังจากนั้นให้เลือกปุ่มตรวจสอบสถานะ ซึ่งจะเป็นปุ่มสีเทานะครับ ข้อ 2 ระบบจะนำเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมาตรการเยียวยา ขั้นตอนต่อมาที่ต้องทำคือ 1. กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก 2. ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน 3. วันเดือนปีเกิด หลังจากนั้นให้กดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้เลย ข้อ 3 เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้คลิกตรวจสอบสถานะ ข้อ 4 ระบบจะแสดงผลว่าขณะนี้สิทธิ์ของผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วอยู่ในขั้นตอนไหน เหมือนกับเราเช็คระบบ tracking จากการส่งของที่เราส่งของออนไลน์ ซึ่งสามารถติดตามได้ว่าของเราถึงไหนแล้ว สรุปจากการที่ได้เปิดลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ได้มีขั้นตอนลงทะเบียนพร้อมวิธีตรวจสอบสิทธิ์ทุกขั้นตอนอย่างละเอียด หากสงสัยได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาหรือไม่ สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ตามขั้นตอนดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมันนี่นะครับ ถือว่าเป็นมาตรการเยียวยาที่เป็นโค้งสุดท้ายของการเยียวยา 5,000 บาทให้กับประชาชน ซึ่งตอนนี้การทบทวนสิทธิ์ก็ได้ปิดลงไปเรียบร้อยแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประชาชนที่ยังไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์หลังจากการยื่นไปแล้ว สามารถเดินทางไปร้องเรียนสิทธิ์ได้ พร้อมทั้งเอกสารที่กรมประชาสัมพันธ์ แต่ต้องภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนได้รับการเยียวยาโดยทั่วถึงกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ